สวัสดีครับ อยู่กับหนุ่มสกลคนสว่างเนาะครับเนาะ วันนี้กับผ้ามาไม้ไม้ครับ หายุหากินในเกาหลีครับผมก็ยินดีต้อนรับครับผม หนุ่มสกลคนสว่างเนาะครับเนาะผู้เข้ามาติดตามรับชมครับผม เบาครับครับผมหากินใน แดนเกาหลีครับผมเนาะไปลุ้นน้ำกันครับผมเนาะ โอเคครับ
ได้เนาะครับบันหนุ่มสกล หนุ่มสกลครับ ฟันดาบกับไผอุ่น
ไปเนาะครับเนาะเปลี่ยนสูตรครับผม นี่ละ
มกเลี้ยงมกเลี้ยง
หาสอนเอาครับบัดนี้
ว่าน
สุละทางเฮาเนาะครับเนาะรุ่นไปน้ำกันครับ
ลายท่าน
เบิ่งบ่าวฟงเพิ่นเฮ็ดครับผม ก็ยินดีต้อนรับครับผมประมาณหนุ่มสกลคนสว่างครับ ดึกเบ็ดแล้วบ่เข้าท่าเนาะครับเนาะ เฮาก็ สอนไปนี่ละ บัดนี้
มือประบาทเนี่ย
เอาครับเนาะ
กุ้งไหม
เอาตัวหำ
ใส่
โอ้กุ้งหลายตัวเลยนี่
ใส่ใส่ใส่
โอ้ย เดี๋ยวขึ้นเอาขึ้นดี
นี่ครับผม หาปลาซิวหน่อยครับไปหมก
นู่นเบ็ดบ่ได้หาปลาซิวนี่ละ เลี้ยงอะไรได้ก้อยคักละกุ้งมือเลี้ยงเนี่ย
มันออกกุ้งครับผม เนาะ จักจะใช้กุ้ง เอาในตัวปลาดิไปหมกครับผมดอกปลาน้อยครับเมื่อนี้ เนาะ ปลาใหญ่ไม่ได้กับปลาน้อยแล้วครับ
กำขี่ดีกว่ากำตดเนาะครับเนาะ
หากินเลี้ยงหาประมาณกลับเมื่อบ้านแม่บ้านจีดาครับผม ยังก็ว่าเอาจักแลนไปยังเขาสิว่านะครับเนาะ
ยกกันดีครับยกกันดี
ปลาซิวหน่อยเมื่อกี้นี่ไหมเอามือพึกอยู่เนาะ
ไปแล้วครับรุ่นกันต่อไปอีกครับผม เงาไปเลยครับ ครับผมเมืองบาวฟงคนเอาครับผม เป็นหาสอนปลาซิวน้อยหาสอนกุ้งครับ มึงเป็นทางเข้าไปแล้วครับ น้ำก็เลิกเลิก
ว่าได้จังหวะนี้ เมจีลี
นี่ยัง
มิจีรีวาสันครับไปบ่อไม้ครับผม นะมันเข้าไปเฮ็ดครับผม ใช้ดินบัวๆออกมาเฮ็ดยังไง เนาะ
เอาตัว
มันเป็นตัวซ้ำแขนบอดลงมาตามหนาบ้าวพงโอ้ย
ถึงได้บุครับทางเข้าไปมีแต่เหอะ
นี่กุ้งตัวนึง
ได้กุ้งตัวเดียวครับผมเนาะ นี่ครับ โอ้ คักวะ ลุยเป็นลุยครับผม ยังแง่หรอ ยังตะกุ้ง
เฮ้ยกุ้ง
กุ้งฝอยกุ้งดำ
เอาเนี่ย
นี่แมงอันนี้นี่
เฮ้ย
เฮ้ย
นั่นไหม
แม่งละงำบ่
ยังไงนี่เนี่ย
แมงละงำนี่นี่
เอาไหมกุ้งไหม เยี่ยว
เดี๋ยว
โอ้ยหลอกขาบมันเด้อ หลอกขาบมันครับโอ้ยเสียดาย
โอ้กุ้งหลายอยู่เด้
ตัวนึงสองตัว
นี่ตัวนี้ สามตัวตัวนี้
ตัวนี้
สี่ตัว
มึงเราครับการวิธีการเพิ่นเอาครับผม นี่หอยเอาหอยครับ มึงเพิ่นเอาออกมาครับบัดนี้ มาลุ่นครับผม
ยังปลาบู
โอ้ยปลาบูน้อยครับผม
ไว้เอาบ่
ปลาบูน้อยว่าบ่เอาว่าซั่น ไปย่าง ย่างขึ้นเทิงพุ่นเนาะครับเนาะ เอาฟงเอาเขาเฮือนนี่แหละครับ
หัวบัวมันจักบาทตรงนี้เนาะ
มึงครับเพิ่นเอา เป็นตะคือบ่ ฮะ
โอ้กุ้งไหมเห็นบอก
ฮะ กุ้งอะไรน่ะ
กุ้งนี่หันนะ
กุ้งอะไรมีหอดอันยังก็แม่งแม่งยังก็แม่งแม่งยังก็เอิ้น
จัก
เอารถกินได้อยู่
นี่แม่กินได้อยู่แม่งอันนี้เนี่ย
มันก็เอากรอบๆแล้วก็ทิ่มลงถุงหล่น
ยังก็แม่งอันกองแขนว่ะ
แม่นละแม่งกองเขียน
โอ้
คันบ่กินก็ใส่กล่องเขียนไว้
มากินกันใส่มันละไอ้หนูละหมักเลยขั้นกองแขนเนี่ย เอาไปฝากแล้วจักบาท
ไปรุ่นต่อครับผม เอาครับเบิ้งบาวฟงเอาอีกครับผม อู้ป่าใหญ่แล่นออกจากพุ่มครับเบิ้งนึงหัน ให้เนาะสอนเขาซะเนาะ ยังไง คือดอกว่าสันเพิ่นว่า
โอ้ลูกมันไหม
โอ้นี่ครับลูกปลา
เอียง
เอาต้อมเอา
เอาตัว
กรอบกรอบเส้มือเอา นี่น่าใส่เพิ่นครับผม ไป
เอาอีกบ่
ยังไปมันรู้จะบาดเลย
เอาบ่
ไอ้ดูมั่งอยู่ในหลืบนี่ ยังล้อรถบ่
มาผมเลยครับ
นี่ทั้งกับไปเฮ้อนี่
นี่เว้ย
กินย้ำบ่เนี่ย กินแต่โตมันเป่าปลากระได ให้ดู
เย้
ครับช็อตนี้ได้ปลาน้อยครับผม
กับกุ้ง
ปลาน้อยครับพอได้หมกพอได้หมกเนาะ ไปครับไปบัดนี้
กุ้งนี่
ไอ้กุ้ง
นั่นแหละดำๆนั่นละเกี่ยวมาทานอยู่มือเจ้าไหม
เอ้สองตัว
เอาเบิดครับกุ้งปลาหอย เอาเบิดครับผมเนาะ
กุ้งหอยปูปลา
รุ่นกันไปอีกครับผม บ่าวฟงคนบ่าวมุมนี่ครับผม มีหยัง ปลาพระสันครับผม เห็นบ่ รุ่นครับผม ยำแห้งๆรถบ่ได้บ่ บ่คือกับไป
โอ้กุ้งนะก็หอบเอาดู
มองมันน้ำไหล
ซ่อนเอาข้างใต้
ครับผม โอ้แม่งหยังบุนี่ แงงแงงอยู่
เอาตัวเดียวก็พอถึงจะเอาทีมรถ
นะครับเนาะ เอาครับบ่าวฟงลุยอย่างเดียวครับผม สายลุยครับบ่าวฟง
เดี๋ยวปลาบู
<laughs> ปลาบูหน่อยครับผม บ่มีหยังครับผมอ่ะรุ่นต่อไปครับ ดูละคล้องยาวๆไป เข้าไปบักย่างคักเลยครับ ไม่มีดอกอยู่นี่น้ำมันไหล เจ้ามันวิดโค้งก่อน วิดโค้งวิดโค้งบุญเนาะครับเนาะ วิดโค้งว่องน้ำมันมองนี่น้ำมันไหลปลาน้อยสู่น้ำไม่ได้ครับ เบิ้งกับบ่าวฟงเขาเกียร์นี่ครับผม เกียร์น้ำนิ่งๆเบิ้งครับผม
เอาไปปลา
โอ้ได้อยู่ครับปลา
ปลาบู
ปลาบูครับผม เอามันอยู่กับปลาบู
บ่ายปะ
เบาเนาะครับเนาะ
ปล่อยแล้วล่ะปล่อยแล้วล่ะ
ปล่อยสโลว์วาสันครับผมไอ้บู
เอาแต่ไอ้กุ้งนี่แหละ
นะครับเนาะตัวนี้ไงจะเอาอยู่มันบ่
บ่เอาอีกแล้วปล่อยเขาห่วยหน่อย
บ่ ตามเบาฟงตามเบาฟง
บ่มีเหล้าบ่ได้มกได้มื้อแรกน่ะ
หยังเนาะบัดนี้ปลารดน้อยบัดนี้
มา ยังละบัดเนี่ย
ธุรกิจ บ่ดอกเนาะ
มาดอก
ไปครับผมมองไม้ครับผมบัดนี้ตุ้มใดก็นำไปตัว มันไกลขึ้นไปแล้วปลา
นี่บอกว่า
มันแล่นขึ้นเทิงไปแล้ว ตะคนเต้เดี๋ยวนี้ <laughs> เมื่อยยางสวนน้ำครับผม
ว้าย
พาลุยให้พี่ให้น้องเบิ่ง
เอาปานนั้นติพง
น้ำมันมาปองเดียวเนาะครับเนาะ เอาครับผมรุ่นกันไปยาวๆครับผม
น้ำมันไปยังไงบ้างนี่
เอาทางเข้าไปรถ ตีนไหมเข้าไปไหมเอาตีนไหม
โอ้เดี๋ยวงมปลา
หาในงุ้มป่ามาสิครับ นี่หอนนางกระติกด้วยครับ <laughs> ตรงไหน
อยู่
คุณเลยข้างในคุณเลย ข้างในคุณเลยปลารด
บอกหูเลย
ปลารดปลารด
โอ้ผมยังบอกว่าตัวให้ โอ้ เกลียดคักแข้งหลังว่าที่ดู
หมูปลาหยาแล้วครับผม ให้บ้าวฟง
เที่ยวพงเกลียดคักเด้อผู้ใดโทรไปกับว่ารับจะคน
ดีป่ะโอ้ยเร็วๆๆจ้ามันสิออกคู่
นี่ยังอ่ะ
ปลาหยังครับผม
นี่ยังอ่ะ
จักคุณน่ะ
ปลาหยังครับปลาหยังปลาหยัง
จับไว้จับไว้จับไว้ เออมันสิออกคู่
เบิ่งเนาะครับเนาะ
เออ เออ
โอ
คุณน่ะ มัน้กัดได้ปลานี่
ปลาหยังครับปลาหยัง
ฮะ เอาหื้อออกก็ได้ถ้าเขาต้องตอมใส่เทียเดียว ตุรกีไหม
บ่
ปลาอยู่น้ำหนาด
ไปเลยครับออกปองขาดอย่างเดียวเลยครับนี่
มันกบบ่
มีฮอดเขียดฮอดกบครับบ่นี่
ให้มันจ้าบ่
เอาซะเอาซะเอา กวบเอา โอ้ยถุงยางพ่นกระไดครับ
ไปใส่มันสิไปใส่ พวกมันกัดอีกทีละ
กัดแล้วเนาะ
มันก็ตรามันตอด
เงียบเงียบ
เอา มันตอดซื่อๆ เอาครับผมเบาฟงจกอีกแล้ว มันเป็นโพงเข้าไปอยู่บ่ แต่มีบ่
โอ้คือ
มีแต่หอยครับผม หอยน้อย <laughs> นี่แหละเฮ้อนี่แหละเฮ้อทั้งพี่ เออ
ไปย่ำนะ
เอาถือกันนะ ย้ำให้บ้าวฟงจักบาทนะครับ สู้ปะ
อู้มาฐานตัวหนึ่ง
นะตัวหนึ่ง
ไม่ทอดเสียบได้มากกันนี่ปลานี่
ฮะ
ปลาปากหมู
มาตรฐานตัวหนึ่งว่าสันครับ
ในวัดปลาปากหมูมันเนี่ย
โอ้ใส่ถุงครับเนี่ยใส่กระไดถุงดำ ทางเขายิกเฮ้นี่ เอาเฮ้ตัวหน้าบ่ เฮ้ตัวหน้าบ่ นี่แหละ มาตรฐานครับมาตรฐาน นะครับเนาะ มึงเบาฟงมันจะเฮ็ดเอาครับผม เป็นโพงเป็นโพงโอ้ยบ่มีหยามันเป็นโพงสิ ตะเหอะครับ <laughs> รถนี่ตลอดนี่ตะเหอะครับผม เอาละครับบาวฟงมนอีกแล้วครับผม กูป่าบ่นี่ฮะคือบ่ติงฮะ
โอ้เมียมึงเอ้ย
ฮะ
ชิวหน่อย
บ่ชิวน้อยว่าซั่น ชิวน้อยก็เอาครับผม
ใช่ครับ
เนาะ
อุ้ยปลาไหลอยู่ไอ้ก็เฮ้อขึ้น
ฮะ
เฮ้อว่า
ฮือบ่
จังไหนอยู่นี่
คนแล้วสอนเอาแล้ว
ปลาไหลอยู่บ่ได้ดอก
นี่เนาะครับเนาะติดตามชีวิต ลุงสกลครับ <laughs> โมเมนลุงเนี่ยในลุงสกลนะครับเนี่ยติดตามชีวิตเพิ่น
ข้างผม ปวดเสียม
นะครับเนาะ เพิ่นสิตัดเองได้เพิ่นว่า จังหวะนี้ตักส่วนเข้าไป
ครับ
นี่ละเนาะครับเนาะ ลุงสกุลเราก็เฮ็ดแนวนี้ละ ว่าได้จังหวะนี้
จังหวะนี้ บ่มีหยังครับมีแต่หอย มาไหมครับจังหวะไหม
มา เพิ่นว่าอีกจักเทื่อเพิ่นว่า
โอ้ย บ่หมานครับ
ไปเรื่อยๆเนาะครับเนาะติดตามชีวิตลุงสกุล